สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับครัวบ้านๆอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆค่ะ เป็นเมนูโปรดค่ะ แล้วเราไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมารวนหมูกันก่อนนะคะ เราจะเทน้ำเปล่าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็พอร้อนนิดนึงเราก็เอาหมูลงไปค่ะ ถ้าเราไม่เทน้ำเปล่าลงก่อนนะคะ หมูของเราจะติดกระทะนั่นเองนะคะ เราก็จะรวนหมูของเราให้สุกค่ะ วันนี้เราจะใส่หมูเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าเราชอบกินนะคะ หมูสับค่ะ เราก็ใส่เราก็ลวนๆๆไปนะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกค่ะ เมนูนี้อาจจะเห็นบ่อยๆนะคะ เป็นเพราะว่าเป็นเมนูที่ชอบทานมากๆค่ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เราก็รวนหมูไปเรื่อยๆเลยจ้า ทำง่ายๆค่ะ มือใหม่หัดทำก็ทำได้ค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ หลังจากเรารวนหมูสุกแล้ว เราก็จะตักขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ตักขึ้นแบบนี้เลยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยเราก็จะมานะคะ เปลี่ยนน้ำนะคะ แล้วก็จะมาลวกวุ้นเส้นกันค่ะ วุ้นเส้นนะคะ เราจะเอาวุ้นเส้นนะคะ เส้นที่นะคะ เราซื้อมานะคะ ตามตลาดทั่วไปค่ะ เราก็เอามาลวกค่ะ หลังจากเราลวกเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะมาลวกกุ้งค่ะนะคะ ลวกกุ้งนะคะ ลวกกุ้งของเราให้สุกค่ะ เพราะว่าถ้ายำวุ้นเส้นโบราณเราขาดไม่ได้ก็คือใส่ทะเลลงไป ใส่กุ้งใส่หมึกนะคะ หลังจากลวกกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะมาใส่หมึกของเราจ้า เอาหมึกของเรานะคะ มาลวกให้สุกเหมือนเดิมค่ะ ลวกไปเราก็คุเลคุเลไปค่ะ เราจะลวกนะคะ เพราะว่าหมึกของเรานะคะ เราลวกไม่ต้องลวกนานนะคะ ถ้างั้นหมึกของเรานะคะ สิ้นหมึกของเราจะเหนียวค่ะ เราก็ลวกไปเรื่อยๆจ้า หลังจากเราลวกหมึกของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำค่ะ ตามด้วยเรามาทำตำพริกใส่ยำกันค่ะ เราก็โขลกพริกของเราเลยจ้า วันนี้พริกจินดานะคะ แดงเดือดมากๆเลยค่ะ รสชาติไม่ต้องสามถึงจัดจ้านมากๆค่ะ หลังจากเราโขลกพริกแล้วเราตักขึ้นค่ะ วัตถุดิบที่เราจะทำยำโบราณวันนี้ค่ะ มีกระเทียมดองด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมตัวยำเลยค่ะ เอาพริกลงไปค่ะ น้ำกระเทียมดองลงไปค่ะ ตามด้วยเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ น้ำล้างครกลงไปแล้วนะคะ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยจ้า นะคะ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำกระเทียมดองของเราหวานอยู่แล้วค่ะ ตามด้วยน้ำปลาจะใส่ลงไปค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงค่ะ และเราก็จะนะคะ โคเลโคเลโคเลนะคะ ให้น้ำตาลของเราละลายก่อนนะคะ น้ำตาลปี๊บของเราจะละลายยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะก้อนมันจะแข็งๆค่ะ มันก็จะละลายยากค่ะ หลังจากน้ำตาลของเราละลายแล้ว เราก็บีบมะนาวลงไปจ้า บีบมะนาวลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลค่ะ ตามด้วยเราเอาหมูสับที่เรารวนลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วโคเลโคเลนะคะ ตามด้วยใส่หัวหอมขาวค่ะ หรือว่าหอมใหญ่ของเราค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลเข้ากันค่ะ ตามด้วยเราก็ใส่วุ้นเส้นของเราลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยจ้า พอโคเลโคเลเสร็จแล้วตามด้วยเราก็จะใส่กุ้งหมึกของเราลงไปเลยจ้า ใส่กุ้งลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยเราก็จะเทหมึกของเราลงไปเลยจ้า ใส่หมึกของเราลงไปแล้วก็โคเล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 เลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ตามได้ใส่ขึ้นฉ่ายของเราลงไปจ้า ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยำวุ้นเส้นค่ะ ตักใส่จานเลยจ้า เมนูนี้อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ